โอ้ มาเป็นพายุเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องชาว YouTube สวัสดี FC Facebook ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว V2 นะครับ กลับมาอีกแล้ว มาที่เดิม เนื่องจากหายหน้าหายตาไปนาน ก็ได้มา ถ่ายอีกแล้วนี่อยู่ที่บ่อเดิม ทำการลอก อาจจะพูดง่ายๆก็คือลอกสระหรือลอกคลอง พันไร่นะ เนื่องจากฝนตกไปโอ้ 2-3 วันก็ รถก็ไม่ค่อยอยากจะวิ่งเท่าไหร่เนาะ หายไปเลย ก็มีรถ คลิปนี้จะพามาดูเจ้า ฮีโน่ ซีรีส์500 เจ้าแคท500ฮีโน่500สายเบรกอย่างเดียวครับพี่น้องอ๋อขึ้นเขาลงเขาเลยทีนี้เอ้า ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเอ้า เจ้าพนมลองพนมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ยังอยู่ อีกหลายเดือนนะตรงนี้นะ ส่วนมากนะโอ้ มีแต่รถไมคโครครับรถดำก็ไม่ค่อยอยากจะ วิ่งอะไรเนาะ พากันจอดมาแล้วนี่ตอนนี้ <coughs> มาอีกแล้ว สเกล ไอ้ยา ติดติดติด ดูเจ้านี้นี่ <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ๋อ ฝุ่นตลบอบอวนแล้วพี่น้องเนาะ